มาดูอีกเรื่องเงินหมื่นพี่ก้อง
โอ้เงินหมื่นนี่วันนี้วันนี้เขาจ่ายวันสุดท้ายแล้วนะครับ
สุดท้ายนะ
โอนเข้าวันสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าใครที่พลาดเนี่ยยังยังมีซ่อมให้สามครั้ง
สามรอบ
ยี่สิบสองตุลายี่สิบสองพฤศจิกายี่สิบสองธันวาอืม
นะครับ ก็ไปเก็บตกนะครับบรรยากาศของการไปกดสตางค์ของชาวบ้านที่เป็นกลุ่มเปราะบางและก็ผู้พิการนะครับอย่างที่อุทัยธานีเนี่ยนะ ก็มีรายงานบอกว่ามีประชาชนเนี่ยไปที่ธกสสาขาหนองฉางอำเภอหนองฉาง เข้าคิวการใช้บัตร เอ ที เอ็ม กดเงินแล้วก็นำสมุดบ้างก็นำสมุดบัญชีธนาคารมาปรับมาเช็คยอดกัน
อืม
อย่างคึกคักเลยนะครับส่วนคนที่ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็เอาสมุดบัญชีไปเบิกที่ข้างในธนาคารนะ
ค่ะ ค่ะ
รายงานบอกว่าที่ธกสสาขาหนองฉางเนี่ย มีประชาชนเข้ามาใช้บริการมากจนล้นยาวออกมาถึงถนนข้างนอกหน้าธนาคารเลยนะเจ้าหน้าที่ต้องออกมาประชาสัมพันธ์แบ่งคิวจัดระบบเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วนะครับในขณะที่ ชาวกะเหรี่ยงที่ตำบลห้วยคดอำเภอห้วยคดนะครับก็บอกว่ามาที่ธนาคารตั้งแต่ตีห้ายังได้คิวที่ร้อยเลย
โถ
นะ อ๋อเพราะมีคนมาต่อคิวกันยาวเหยียดสาเหตุที่เดินทางมาใช้บริการที่สาขาหนองฉางเนื่องจากว่าธนาคารในพื้นที่ของตนเนี่ย ให้บริการได้แค่เพียงหนึ่งร้อยคิวเอง ก็เลยต้องมาไกลไกลหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่มี
ค่ะ
เอ ที เอ็ม กดเงินสดด้วยต้องใช้สมุดปรับ เช็คยอดแล้วก็เบิกเงินด้วยสมุด นะ
ค่ะ
โอ้นี่นี่ เป็นบรรยากาศที่อุทัยธานีนะครับ
โอ้ เหล่านี้เหล่านี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมดเลยใช่ไหมคะ เออ มีบัตรประชาชนผูกพร้อมเพย์กันหมดแล้วใช่ไหมคะ เออสุดท้ายอุทัยธานีนะคะคนที่อื่นบ้างล่ะ
ที่อื่นก็อย่างที่นครราชสีมานะครับก็ปรากฏว่าแมป บรรยากาศนี่คึกคักมากเลยคือคนเนี่ยก็เอาเงินที่ได้เนี่ยนะครับอย่างที่ในตลาดเทิดไทยเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ของโคราชนะ
โอ้โห
ไป ซื้อจับจ่ายซื้อกุ้งหอยปูปลาซื้ออาหารทะเลมาฉลองกัน
ลุงตู่ซีฟู้ดเลยเว้ยเฮ้ยเออ
อ่านี่นี่ร้านนี้ร้านลุงตู่ซีฟู้ดแหมเข้าใจหาร้านนะ
เออ ได้ตังค์แล้วก็เราก็ต้องกินต้องใช้เออ
เออไปลุงตู่ซีฟู้ดเลยนะครับแม่ค้าขายอาหารทะเลรายหนึ่งนะครับในตลาดเทิดไทยเนี่ย
เออ
บอกว่าตั้งแต่หน้าฝนมานี่ร้านอาหารทะเลที่ตัวเองขายเนี่ยแม่มันยอดมันซบเซามากเลยนะ เศรษฐกิจก็ไม่ดีลูกค้าก็รัดเข็มขัดใช้จ่ายอย่างประหยัดแต่พอมีโครงการเงินหมื่นช่วง สองสาม วันมานี้ทำให้ร้านขายอาหารทะเลกลับมาคึกคักเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
อืม
ยอดขายหลายอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นเท่าตัวเช่นหอยแมลงภู่จากเดิมสั่งมาขายวันละสองร้อยกิโลกรัมบางวันก็หมดบางวันก็เหลือแต่เมื่อวานนี้นะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยสั่งมาพันกิโลกรัมที่ปอง
เป็นไง
หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักตัวเดียวเลย
นี่ค่ะ
นะ
สาลินีบอกฉลองกันยกใหญ่
อ่า
เออ
กุ้งขาวปกติขายได้วันละสามร้อยกิโลกรัมล่าสุดนำมาขายห้าร้อยแปดสิบกิโลกรัมเท่าตัวแล้วก็หมดเหมือนกันนะคือยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างพรวดพลาดพรวดพลาดเลยคนมีสตางค์กันนะ
ค่ะ หมื่นฟื้นเศรษฐกิจอ่ะอืมก็ไม่ต้องอะไรอ่ะเซเว่นอ่ะ
อ่านะ
ไม่เคยเลยที่จะแบบว่าให้สแกน
อ่า
จะต้องไปโหลด
โหลดแอปอ่า
True แล้วเราก็เอาเงินเราใส่ใน True เพื่อจะซื้อของเซเว่น พอมีเงินหมื่นปุ๊บเซเว่นสแกนได้ปั๊บเลยเออ
ปรับตัวเร็ว
ปรับตัวเร็วมากนครราชสีมาไปแล้วเนาะเราไปดูที่
อ่า
หนองอะไรนะหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะก็บรรยากาศก็ไม่ต่างกันนะคนก็ไปเต็มเอ่อ ออมสินนะฮะอันนี้ที่ธนาคารออมสินบางคนก็ออกมาจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ก็มีนะครับเพราะว่า ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยคนแน่นนะ
ค่ะ
เบิกเงินไม่ทันนะก็ต้องมาวัน
วันนี้วันสุดท้ายอ่าเมื่อวานเมื่อวานไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่ได้จ่ายวันนี้วันสุดท้าย
เมื่อวานนี้เออนะครับอืม อืม นะทั้งออมสินทั้งธกส
เหล้าเบียร์นี่ก็ฉลองกันเต็มที่นะอืม
โอ้โห ยอดขายนี่น่าจะกระฉูดกระฉาดเลยนะฮะ
ใช่ หนองบัวลำพูคนแน่นเรียกว่าไกลแสนไกลแค่ไหนผู้คนก็มากันนะนะคะมากัน